วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นกรอบทองพระปิดตาอุตตโมหลวงปู่ทิมนั่นเองนะคะ ซึ่งใบนี้เป็นแบบหน้าโอนะคะ สไตล์มินิมอลมินิใจสุดๆ และสภาพของกรอบทองใบนี้เนี่ยสภาพดีด้วยนะคะ คือ use very like new นะคะแล้วงานดีงานสวยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวหาว่าคินฐิติอวยเกินไปนะคะ ก็เริ่มจากด้านหน้านะคะ เป็นหน้าโอไม่ยกซุ้มนะคะก็ท่านไหนชอบสไตล์มินิมอลเนี่ยต้องถูกใจแน่นอนนะคะ แล้วก็ ชืบกรอบทองนี่ก็จะเป็นในการใช้กรอบทองเนี่ยเราก็จะต้องใช้การเลี่ยมกันน้ำนั่นเองนะคะ แล้วใบนี้เนี่ยใส่แล้วสวยเป๊ะมากนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ แกะลายแบบนี้ แกะลายแบบ เรียกว่ากระหนกยาวๆแบบนี้เลย แล้วงานสีทองคือเหลืองอร่าม เช่นเคยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้องฝาหลังออกก่อน ชึบชึบชึบ นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะก็ แกะลายเดียวกันนะคะ เขาก็จะแกะลายไปชนกันนั่นเองนะคะ นี่ ไล่ไปถึงด้านล่างเลย นี่ด้านล่างเป็นแบบนี้ สวยงามจริงๆ ด้านหลังนะคะก็ไม่มีฉีกขาดนะคะ คือสามารถพับใช้ได้ตามปกติ คือด้านบนเนี่ยก็คือเป็นรอยแบบพับลงไปก็จะปิดสนิทดีนะคะ เป็นรอยพับตามปกติเลยนะคะ แล้วฝาหลังเนี่ยก็อย่างนี้นะคะ ชึบชึบชึบ ติดเสียงชึบชึบชึบแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะก็เป็นลายแบบนี้ เป็นลายทั่วไปนะคะ อาจจะไม่ได้ดูแบบอลังการมากนัก แต่ว่าเรียกได้ว่าเรียบหรูดูดีนั่นเองนะคะ ห่วงของเขานั้นก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะคะ รอยบิดต่างๆคือ very seen นะคะ แทบไม่มีนะคะ ชึบ แล้วใบนี้นะคะ น้ำหนักของเขาอยู่ที่เห็นใบเล็กๆแบบนี้ น้ำหนัก สี่จุดแปดสาม กรัมนะคะ คืองานดี งานสวยทองดีจริงๆนะคะ ไม่ได้อวยเวอร์ <laughs> นะคะ แล้วก็มาวัดขนาดกันดีกว่านะคะ ขนาดความกว้างตรงกลางของกรอบทองนะคะ จะอยู่ที่ตรงที่หน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เซน แล้วก็ความสูงของหน้าจออยู่ที่ สองจุดสี่ เซนนั่นเองค่ะ แล้วก็ความกว้างด้านในนะคะ ตรงกลางอยู่ที่ สองจุดสอง เซนนะคะ แล้วก็ความสูง จะอยู่ที่ สองจุดแปด เซนนะคะ ก็เผื่อท่านไหนนะคะ ก็นอกจากว่าจะใส่ปิดตาอุตตโมหลวงปู่ทิมได้แล้วนะคะ หรือว่าจะใส่พระปิดตารุ่นอื่นๆ หรือพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่งานสวยนะคะ ก็จะเชียร์ นี่ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทาง ไลน์ แอท ไซน์ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ได้เลยค่ะ ก็ร้านเราอยู่ชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะเผื่อท่านไหนอยากมาลองตลับมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเสทองพระทองคำนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะคินจิขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินจิ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ